สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้นะครับเป็นช่วงเช้านะกำกึ่งบ่ายนะผมก็สิพาพี่น้องเข้าเลาะสวนสักนิดหนึ่งครับ นะสวนนี่ก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละครับนะฮะ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่นะฮะ แล้วก็ตกมาหลายมื้อแล้วนะครับ อ่าคืนหนึ่ง คืนสองยังตกตอนนี้ก็ครึมๆครับผมสิพาเลาะหัวเลาะสวน ไปไปเบิ่งสวนนำกันครับพี่น้องนี่บรรยากาศ ข้างนอกนะครับพอมาถึงแล้วก็มี ผักหลายอย่างเลยพี่น้องนะ ด้านข้างบ้านนี่แหละครับ ผมปลูกไว้ เป็นสวนภายนอกบ้าน หกแน่ครับบ่ได้เฮ็ด รุ่นบ่ได้เฮ็ดนี่ผักกฐินครับยอด ฝนตกมาเพิ่นก็ถอดยอดเลยครับนะ หน่วยกฐินก็หลายครับ เบิ่งดูครับแก่ นะเขาแก่แล้วครับแก่แก่หลายเลย เต็มต้นเลยครับนี่เพื่อนๆ เก็บก่อน กฐินนี่แก่ครับเป็นกฐินบ้านเด้อครับพี่น้อง นะครับเป็นกฐินอีกชนิดหนึ่งเป็นกฐินใหญ่นี่ มันก็กินได้อยู่ครับแต่ว่าเขาบ่นิยมกินเด้อครับนี่ เฮากินกฐินบ้านเนาะนะ หน่วยเขาก็สิบ่ใหญ่ปานใด ถ้ากฐินที่ว่ามาน่ะก็เป็นกฐินยักษ์ครับก็คือใหญ่เขาเอาไปเฮ็ด หัวอาหารสัตว์ครับเอาทั้งต้นทั้งใบทั้งหน่วย ไปเฮ็ดอาหารสัตว์ได้ นะฮะอันนี้เฮาเป็นกฐินบ้านเฮาก็กินสบายๆครับ เก็บได้เป็นกำเหมือนเด้ครับพุ่นล่ะ นะฮะ ช่วงนี้ฝนกำลังลงดี นี่ต้นอีกต้นหนึ่งครับผักนี่ผมก็เก็บเอายอดมัน เอิ้นว่ามะตูม ซาอุครับ หรือมะตูมอินเดียเขาก็เรียกได้สารพัดเรียกครับในเขตบ้านเฮานี่แล้วแต่ มันค่อนข้างรสชาติดีครับเฮากินก็ ลาบปลาดุกนี่แม่นเลยนะครับนี่ครับลาบปลาดุกกับลาบลาบดิบนี่ นะฮะ ของแท้เลย กันกินกับป่นกับแจ่วบ้านเฮาบ่ค่อยเท่าใดครับ นะถ้าเป็นไอ้ป่นก็คือป่นปลาแห้ง กับพริก นะกับพริกพริกแห้งนะนั่นน่ะคือเข้ากัน นะมะตูมอินเดีย หรือมะตูมซาอุเขาเขาเอิ้นนะฮะไป เข้าไปเบิ่งเลิกๆอีกนะครับ ย่างเข้าไปนะจักหน่อยนึงเนาะสวน นะฮะ พอย่างเข้ามาแล้วก็ ก็มาเห็น หลายๆอย่างเลยครับที่อยู่ในนี่ก็ นี่ต้นฝรั่งครับกิมจูเนี่ยห่อไว้อยู่ ได้ยังเนี่ยเออเอาไว้ในนี่แหละครับเดี๋ยวค่อยเบิ่ง นะฮะอยู่ข้างในนี่แหละครับ นะซ้ำเขานะอันนี้สิได้หรอวะนี่ นะ นะครับนี่ได้ยังน้อนี่เนาะ นะสิได้แล้วเด้นี่ฮักก่อนนะเอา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 หน่วยนี่แหละครับไหนกิ่งเขาก็ตายแน่ครับ เอาออกก่อน นะว่างไว้นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเอา ตะไคร้ข่ากับมีครับพี่น้องในสวนน่ะนี่ตะไคร้ผมปลูกไว้สองปีเลยเด้ครับนี่ครับ เอาก็หดน้ำเขาแน่เวลาเขาแล้ง นะฮะขันบ่แล้งก็ ใส่น้ำฝนเอาเนี่ยแหละครับเขาฝนตกมากก็ได้กินผักตามฤดูกาลเนี่ยตะไคร้ข่า ปูนนะครับพุ่นล่ะหอยอยู่ปุ่นก็คือกล้วย เนี่ยกล้วยน้ำว้าเด้ครับ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อนะครับก่อนฝนตกอีกผมก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเที่ย พูนล่ะครับ ดูเขาสลัดกีบเขากาบเขาจนยาวพุ่นแหละ น้ำว้าครับ นะฮะ โน่นก็ผักชะอม พอได้กินอยู่เอาหักเอาไป ต้มกินก่อนกับกับน้ำพริกครับ ปลีครับมีประโยชน์ ต้มกินน้ำพริกต้มเป็นผักเครื่องเคียงกับอาหารบ้านได้ครับ แกงหัวปีกับแกงได้ได้พี่น้อง เอาได้พอสมควรเลยได้นี่ แม่เนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับรับชม